สวัสดีครับผมยอด เอ็ม ซี ซี ครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วกับ เอ็ม ซี ซี มีเรื่องเล่านะครับ หลายคนที่ใช้ Triumph bonneville นะครับแล้วก็เจอปัญหาเรื่องไฟไม่กระพริบนะครับอย่างเช่นคันนี้นะครับมาดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ แล้วผมก็จะเปิดไฟเลี้ยวเอาเป็นไฟ เอ่อผ่าหมากเลยแล้วกัน อ่ะอย่างนี้นะครับค้างเลย นี่นะครับ ค้างเสร็จแล้วเราก็จะมาขยับตรงนี้ ขยับที่คู่เรือนไมล์ นะครับเพื่อให้เขากระพริบนะครับเดี๋ยวผมจะขยับ อ่ากระพริบแล้วนะครับ ปล่อยปุ๊บก็จะไม่กระพริบนะครับ ก็คือประมาณว่าประมาณว่าขั้ว เนี่ยไม่กระพริบแล้วนะครับก็ประมาณว่ามาจากตัว ขั้วเรือนไมล์นะครับแล้วก็ เช็คไปแล้วก็จะพบว่าเรือนไมล์เสียนะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่นะครับทีนี้เรือนไมล์มีราคาแพงมากๆนะครับทีนี้ครับ เอ็ม ซี ซี ก็มีวิธีแก้ไขแล้วครับเดี๋ยวเราจะแก้ไขนะครับจากตรงหน้างานนี้ครับแล้วมาดูผลกันเลยครับว่าหลังจากนี้ อาการจะกลับมาปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ และตอนนี้นะครับผมก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันที่มีปัญหาเรื่องเรือนไมล์นะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับมาดูตรงนี้ได้เลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะเปิดไฟพาหมากไว้เลยนะครับเพราะว่าจะได้ชัดเจนไปเลยว่ากระพริบนะครับ แล้วก็ผมก็ขยับตรงนี้ดูนะครับ นะครับ หายแล้วครับ โอเคแล้วก็ผมก็จะเปิดไฟซ้ายไฟขวาให้ดูนะครับนี่นะครับกระพริบนะครับ แล้วก็กระพริบนะครับอ่าแล้วก็ลองขยับดูนะครับ ก็ปัญหานี้ก็จะหมดไปทันทีนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะมาแก้ไขเรื่อง ไฟไม่กระพริบนะครับตอนนี้ เอ็ม ซี ซี นะครับแก้ไขได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับ Bonneville นะครับไม่ว่าจะเป็น Street Twin นะครับ ที หนึ่งสองศูนย์ ที หนึ่งร้อย แล้วก็คันนี้นะครับเป็น Speed Twin นะครับก็แก้ไขได้ครับรวมถึง Thruxton R ด้วยครับ วันนี้นะครับก็ เอ็ม ซี ซี ก็ นำเสนอและก็จบงาน ซ่อมเรือนไมล์เรียบร้อยแล้วครับ